เป็นเพื่อนกันมานาน
เพื่อนกันมานาน
โอเค
ถ้าเพื่อนดีค่อยขยับขึ้นสถานะ
ขยับพากันขึ้นหมายถึงว่าแปลว่าทำงาน up level ขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ว่ามีโด่งดังมากขึ้น
ถูกต้องครับผม
วันนี้มึงจะร้องเพลงไหมเนี่ย
มึงก็เลิกกูสิ ก็รู้ว่ารักของเธอที่มี ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ฉัน และไม่มีวันเหมือนเดิมและฉัน ที่แกล้งทำเป็นสบาย ที่จริงไม่ไหวเหมือนคนป่วยและใกล้ตาย และไม่มีอะไร จะรักษาได้เลย ไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอนั้นลำบาก ไม่ถามอะไรเลยเพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ
ขอเสียงดัง